ผมชื่อนายยิ่งว่องอำไพประเสริฐ ผมตีนบวมด้านซ้าย มันสามารถยุบได้ มันเป็นผลดี เวลาใส่รองเท้า ถ้าตีนบวม รองเท้าใส่ไม่ได้ มันคับแต่เวลากินเจียว รู้สึกว่ามันยุบเท้าข้างซ้าย ฉะนั้นผมจึงได้กินเจียวตลอดมา เราอยู่ในสภาพที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ โดยให้ซื้อเจียวมากินตลอดมา กินเฉพาะตีนบวมเนี่ยกินประมาณเป็นปีแล้ว
อ่ะป้ากินโชว์หน่อย
เออ
จะให้ป้ากินก่อนอาหารเที่ยงอะค่ะวันละซอง เมื่อก่อนอะจะทานวันละสองซองค่ะ
ค่ะ ป้ามาเล่าประสบการณ์ของป้านะคะ ตอนนี้ป้าเป็นไตระยะที่ห้าไปหาหมอ หมอได้นัดฟอกไตแล้วค่ะ เตรียมการในทุกอย่างเตรียมฟอก ก็มาเล่าให้ลูกฟัง ลูกก็เลยหาอาหารเสริมมาให้ทานดู ตอนแรกป้าก็ไม่กล้าหรอกค่ะ กลัวมันจะทรุดหนักเข้าไปอีก แต่ก็ลูกลูกก็แม่น่าจะลองนะนู่นนี่นั่น ป้าก็เลยลองทานดูนี้ตัวนี้นะคะ ลองดูเดือนแรกนะคะ ทานไป พอไปหาหมออีกทีหมอบอกอ้าวทำไมเลือดป้าดีขึ้น ไตก็ยังทรงอยู่นะคะ คือตอนแรกนะได้เก้านะคะ เหลือแค่เก้าเองไตป้า เดือนแรก เดือนที่สองมา หมอก็นัดอีก ป้าก็ทานนี่ไปเรื่อยๆค่ะ ทาน ทานทุกวันตามที่บอกควบคู่กับหมอสั่งให้คุมอาหารด้วย ทานยาที่หมอให้ทานด้วย คุมกันไปควบคู่กันไปนะคะ เพราะนี่เป็นอาหารเสริมนะคะ บำรุงร่างกายบำรุงไตของเรา ควบคู่กันไป เดือนที่สองไปหาหมอ อ้าว ป้า คุณหมอบอกดีใจด้วยนะคะ ป้า ไตป้าไม่ทรุดเลย ตอนนี้มาอยู่ที่สิบกว่าแล้วนะคะ ครั้งที่สามก็ห่างออกไปสองเดือนทีเนี้ย ครั้งที่สามก็ไป หมอว่าอ้าวเนี่ยรักษาควบคุมอาหารได้ดีมากเลยป้า เอาเอาป้าต้องรักษาอย่างนี้ไปตลอดนะเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆ ดีทีละนิดทีละนิดขึ้นแต่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เขาบอกอย่างนี้นะคะ ป้าก็ดีใจนะคะ ทีนี้มามาก็เลยทานมาตลอดตลอดตอนนี้นะคะ ค่าไตป้าอยู่ที่สิบสามแล้วนะคะ ถือว่าดีมาก ร่างกายแข็งแรงค่ะ น้ำหนักลด จริงเพราะอยู่เกิดจากการรับคุมอาหารนะคะ ปกติป้าอ้วนตั้งหกสิบเอ็ด ตอนนี้ป้าเหลือสี่สิบเจ็ด ส่วนสูงของป้านี่ต้องได้ประมาณสี่สิบห้าก็ก็ไม่เป็นไร แต่แข็งแรงป้าก็ขายของในหมู่บ้านป้านี่ได้ปกติ ร่างกายแข็งแรง ผิวพรรณไม่แห้งค่ะ ผิวพรรณดี ไม่แห้ง ไม่ดำ ป้าดีใจมากเลยค่ะนะคะ เจออาหารเสริมชุดนี้ วันหนึ่งนะคะ ครั้งแรกก็วันนี้สองซองนะคะ แล้วรอบสองก็ นี่อีกซองหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ นี่จะปีหนึ่งแล้วนะคะที่ป้าทานมา ทานง่ายมากค่ะ อร่อยมาก กินแล้วไม่เหนื่อย แข็งแรง สุขภาพดี ปกติเลยค่ะ ต้องลองนะคะ เพราะดีจริงๆ
สวัสดีค่ะ พี่อิ๋มพรวรินทร์ อานแก้วนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายก็คือระยะที่ห้า ซึ่งก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ตัวแฟนเองอะป้าก็รักษาที่เป็นโรคไตมาตลอดตั้งแต่ระยะเริ่มแรกมาจนถึงขั้นที่ต้องฟอกไตนะคะ แต่ทีเนี้ยอาการมันไม่ได้ดีขึ้น มันมีแต่ทรุดลงไปทุกวันจนกระทั่งถึงระยะที่ห้าก็คือไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะตอนก่อนที่จะมาถึงระยะสุดท้ายนี้อาการของแกน่ะเดินก็แทบจะไม่ไหว ข้าวก็กินไม่ได้ นอนก็นอนไม่หลับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆเลย โอกาสที่จะฟื้นขึ้นมาเนี่ยเรามองไม่เห็นเลย จนกระทั่งคุณหมอนัดนะคะ นัดที่จะไปเจาะที่คอ เพราะว่าไตมันทำงานไม่ได้แล้วก็ต้องฟอกเลือดนะคะ เนี่ยค่ะ รอยตรงนี้เอาออกไปแล้วค่ะ หลังจากที่ฟอกไปแล้วสักระยะหนึ่งก็ประมาณ สามสี่ เดือนนะคะเนาะ หลังจากนั้นก็มีโรคแทรกขึ้นมาอีก
โรคหัวใจ
ค่ะ
หัวใจตีบ
เป็นเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบ ก็ต้องทำบอลลูน ก็ต้องทำบอลลูน เพราะอาการที่เป็นก็คือมันน็อกอยู่ดีๆก็เหงื่อออกท่วมตัวเลยหายใจไม่อิ่ม
หายใจไม่ออก
นอนไม่ได้อะไรไม่ได้ โคตรทรมานเลย เพราะกลางคืนแกก็นอนไม่ได้ แล้วก็อาการที่น็อกนี่ก็คือจะเป็นช่วงวันศุกร์ แล้วเสาร์อาทิตย์คุณหมอท่านก็ไม่ได้ว่าอยู่ประจำโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เวลาที่จะไปฟอก ถ้าเหงื่อออกอาการเหนื่อย เขาก็จะถามเลย
เขาไม่ให้ฟอก
เขาไม่ให้ฟอกค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเข้าไป search ดูใน Google ว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหน เพราะว่าลำพังกินแต่ยาของโรงพยาบาล เราคิดว่าอาการการของของป้าไม่ดีขึ้น
ไม่อยู่
มันมีแต่ทรุดลงทุกวันทุกวัน เพราะฉะนั้นก็เลย search เข้าไปดูว่ามีผลิตภัณฑ์ยี่ห้อไหนบ้าง ที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูในเรื่องของคนที่เป็นโรคไตระยะที่ห้าเนี้ยค่ะ ก็พอดีไปเจอยี่ห้อเจลพัทเนี่ย หลังจากนั้นก็เลยได้กินนะคะ ป้าก็ได้กินเจลพัทนี่มาเรื่อยๆ พร้อมกับตัว UMI เนี่ยค่ะ ตัว UMI แล้วก็ตัวฮาร์ปนะคะ หลังจากนั้นป้าก็ดีขึ้นเป็นลำดับ
กินได้ เดือนกว่ามั้งสองสามอาทิตย์นึงนะ
ค่ะ
ก็หายมันมีแรงเหมือนคนไม่เป็นโรคเลย
ภาพดีขึ้น
สุขภาพ ดีกว่าเดิมเยอะ
ค่ะ
นอนเนินสบาย ไม่ต้องนั่งหลับแล้วใช้นอนราบได้เลยสบายเลย
ค่ะ ต้องขอขอบคุณบริษัทเจลพลัส หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นโรคไตกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ